มึงบอกมามึงเป็นใคร
กูไม่บอก
เอา เอาเฮ้ย ต้องขอทักทายทุกคนอีกเช่นเคย วันนี้ลุงเนี่ยได้เดินทางเข้ามาในป่า ก็วันนี้ลุงเนี่ยจะได้ จะขึ้นไปนั่งห้างนะ ไม่รู้ว่าจะเจอกับอะไรบ้างก็ไม่รู้เออ เอาเป็นว่าลุงเนี่ยจะรีบเดินทางไปดีกว่าเพราะ ห้างของลุงเนี่ยอยู่ข้างหน้านู่นอีกกว่าจะไปถึงอีกเดี๋ยวก็ไม่น่านานหรอกเดี๋ยวก็ถึง ตอนนี้ก็เจอเขากับ กบตัวหนึ่ง ซึ่ง วันนี้ลุงเนี่ยจะ ว่าจะมานอน จะมานั่งห้างสักคืนหนึ่ง ตอนเนี่ยฝนเนี่ยก็เพิ่งหยุดตกไป ล่อว่า ลุงเดินผิดทางนะต้องขออภัยด้วย ก็จะเป็น ห้วยนะฝั่งนี้ ลุงเนี่ยต้องขออภัย เพราะว่าเดินทางผิด เมื่อกี้มันมีเส้นทางหนึ่ง ทางไปที่ห้าง แต่ลุงเนี่ย เดินผิด มันต้องเดินไปทางนู่น ก็ก็ตอนนี้ก็ทึก ก็ถูกทางแล้ว ลุงเนี่ย อาจจะสับสนหน่อยเพราะว่ามันเป็นเวลากลางคืนเลย เดิน ผิด เดี๋ยวเดินไปอีกไม่นานนี่ก็ถึงห้างแล้ว ไม่น่าใช้เวลานานเท่าไหร่หรอก นี่ก็จะเป็นต้นไม้ใหญ่ที่ทุกคนเนี่ยอยากจะเห็น ต้นไม้เนี่ยมีแต่ต้นไม้ต้นใหญ่ กลางป่านี้ ส่วนฝั่งนู้นก็จะเป็นห้วยเหมือนเดิม ไม่ผิดจาก ที่เห็นกันหรอก คาดว่าข้างหน้านู่นเนี่ยเดี๋ยวก็ถึงแล้วแหละ อ๋อนี่ลุงเนี่ยก็ได้เดินมาถึงห้างแล้วนะ เดี๋ยวลุงเนี่ยขอส่องดูว่ามันมีปลาไหม เพราะว่า ตรงเนี่ยมันจะมีแต่มันจะมีปลาอยู่ เดี๋ยวลุงเนี่ยจะต้องขึ้นไปนั่งบนห้างก่อน ต้นไม้เนี่ยสูงมากเลยนะทุกคนเนี่ยถ้ามองไปพร้อมลุงเนี่ย ขึ้นไปถึงโน่นเลยเดี๋ยวลุงเนี่ยจะขึ้นไปนั่ง ข้างบนห้างก่อนนะ โอเคเดี๋ยวลุงเนี่ยจะ ขึ้นไปนั่งอยู่บนที่ห้าง ก็ ตอนนี้ ลุงเนี่ยได้ขึ้นมาอยู่ที่ห้างแล้ว นู่นก็จะเป็น ฝั่งที่ทุกคนเนี่ยอาจจะมองว่ามันสยองนะ เวลามีคนมายืนมองเนี่ย เห็นใช่ไหมฝั่งนู้นน่ะ ทุกคนเนี่ยอาจจะมองว่ามันน่ากลัว อ่า นี่ก็เป็นเวลาน่าจะสองทุ่มแล้วแหละ ลุงจะบอกไว้ว่า ถ้าใครใจไม่ถึงเนี่ยห้ามเข้าป่าในเวลากลางคืน แม้แต่ตอนเช้าก็ห้ามเข้าเหมือนกัน เพราะอาจจะทำให้เราเนี่ยเกิดอันตรายได้ เพราะความกลัวเนี่ยมันครอบงำจิตใจ ทำให้กลัวไปหมดเวลาอยู่ในกลางป่า บรรยากาศคืนนี้ ค่อนข้างที่จะหนาวเหมือนกันเพราะว่า ฝนเนี่ยก็เพิ่งตกลงมา อากาศเนี่ยก็เย็น ฝั่งนู้นก็สามารถทำห้างได้นะ ถ้าเกิดว่า ห้างเนี่ยมันพังหรือว่าเราพลัดตกลงไปเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยเจ็บน้อยที่สุดเลย ก็เท่ากับเราเจ็บเนี่ยเจ็บเนี่ยเท่ากับเพียงแค่ห้าเปอร์เซ็นต์เพราะว่า มันจะตกลงไปในน้ำข้างล่างนู่น ก็ไม่ต้องกลัวนะในน้ำเนี่ยมันไม่มีอะไรหรอกเพราะมันเป็นแม่น้ำธรรมดาแต่อาจจะกว้างหน่อยตั้งแต่นี้ ไปจนถึงข้างหน้านู่นความกว้างก็จะถึงนู่นแต่ความลึกเนี่ย ประมาณ เกือบอกได้ เพราะว่าถ้าตกลงไปเนี่ยมันไม่น่าเจ็บหรอก เหมือนกับว่าตอนเนี้ยลมเนี่ยกำลังจะพัดแรงขึ้นเรื่อยๆนะ ลุงเนี่ยเดินทางมาเพียงคนเดียวอาศัยในป่านี่ คนเดียวมาตลอด ถ้าเกิดฝนตกเนี่ยลุงเนี่ยอาจจะนอนลำบากหน่อยคืนนี้ วันเนี่ยลุงเนี่ยอยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้ดูบรรยากาศในเวลากลางคืน ตรงเนี่ยมีแต่ต้นไม้ต้นใหญ่ ยาวเรียงเป็นแถวตามขอบแม่น้ำ จนยาวขึ้นไปจนถึงข้างหน้านู่นซึ่งความไกลของมันอาจจะเป็นกิโลเลย แล้วแม่น้ำสายนี้มันไหลไปทางทิศตะวัน ออกซึ่งจะแปลกจากแม่น้ำทั่วไปที่ไหลไปทางทิศตะวันตกแต่แม่น้ำนี้ มันเป็นแม่น้ำสายหลักที่ไหลไปทาง เมือง เพราะว่ามันไหลมาจากฝั่งพม่า ซึ่งความยาวเนี่ยตั้งแต่เนี่ยขึ้นไปเนี่ยหลายกิโลเลยกว่าจะไปถึงฝั่งพม่าเนี่ย ดูสิทุกคนต้นไม้เนี่ยขนาดใหญ่มีแดด ต้นไม้ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเหมาะแก่การทำห้างมากเลย ก็ เดี๋ยวลุงเนี่ยจะขอปิดไฟสักพักหนึ่งนะ เพราะว่า อยากจะฟังเสียงบรรยากบรรยากาศในป่า ว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง ก็ทุกคน เดี๋ยวลุงเนี่ยจะขอนั่ง ฟังดูสักพักหนึ่งนะ ตอนเนี้ย ลุงเนี่ยก็อยู่บนต้นไม้ก็ จะเบาเสียงลงนิดนึง กลัวว่ามีคนเนี่ยจะมาเห็น หรือว่าได้ยินกัน ลุงเนี่ย
พี่ลงมาเล่นกับหนูหน่อย
ใครกันมาเดี๋ยวเฮ้ย
ลงมาเล่นกับหนูหน่อย เร็วเร็ว
เอ้าใครกันเนี่ย
ลงมาเล่นกับพวกหนูหน่อย
เฮ้ย ทำไมมัน เอ้ยข้าไม่เคยเห็นมาก่อนเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ ขอดูให้เต็มตาก่อน ทำไมมันชุดมันแปลกๆแบบนี้ โอ้ย แป๊บหนึ่งนะ ข้าก็กลัวห้างเนี่ยจะห้างเหมือนกัน เอ้ยเอ็งเป็นใครเนี่ย เอ็งเป็นใครเนี่ยเฮ้ย ดูจากสภาพชุดแล้วน่าจะเป็นคนโบราณ มันใส่ชุด ทำไมชุดมันแปลกๆแบบนี้ ข้าไม่เคยเห็นมาก่อนในป่าเนี่ยเอ็งเป็นใครกันแน่เฮ้ย
ลงมาเล่นกับพวกหนูหน่อยเร็วๆ
พวกหนูทำไมไหนอีกคนหนึ่งไปไหน บอกว่าพวกหนูทำไมมาคนเดียว แล้วเพื่อนหนู ฮะ เรียกให้ลงมา ไหนบอกว่าพวกหนูไม่เห็นมีอะไรเลย ทำไมอยู่คนเดียวเฮ้ย บอกลุงมา เอาถามแล้วเงียบอีกเอ้ยมัน
ลงมาเล่นกับหนูหน่อย เร็วๆ
กูว่ากูเจอดีเข้ามาอีกแล้ว เดี๋ยวก่อนนะ ลมเนี่ยพัด อะไรวะ เฮ้ยสรุปเองเป็นใครกันแน่
ไม่บอก
ไม่บอกอีก
ลงมาเล่นกับพวกหนูเร็วๆ ลงมาเล่นกับหนูหน่อย
เองมาจากไหน ฮะ
ไม่บอก
ทำไมไม่บอก บอกมาเองมาจากไหน ฮะ ไม่ถามอ่ะถามไม่บอกล่ะ
บอกหรอก
บอกมา
ไม่บอก
ทำไม บอกว่าให้บอกมามึงมาจากไหน สรุปมึงเป็นใครกันแน่ ฮะ มึงไม่น่าใช่คนแล้วกูว่า บอกมามึงมาจากไหน
ไม่บอกไง
ไม่บอกอีก มึงบอกมามึงเป็นใคร
กูไม่บอก
เอา เอาเฮ้ย ไอ้ เอ้ย มันหนึ่งนะ มันนี่หายไปแล้ว ใครวะ ถ้าไม่ดีแล้ว อยู่ๆมาเรียกให้ลงจากห้าง พอถามไม่ตอบก็วิ่งหนีเฉย อะไรวะ นี่กูมานี่กูเจอทุกครั้งเลยใช่ไหมเนี่ย มันนี่ไม่นู่นแล้วทำไมมัน เอ้ยแป๊บหนึ่งนะลุงว่าไม่น่าใช่แล้ว มันหายไปแล้ว มันคือใครกันแน่ตกลง โอ้ยอากาศก็เย็น เดี๋ยวต้อง ต้องรีบออกจากป่าแล้วแหละว่าไม่น่าอยู่ได้แล้วคืนนี้ ต้นไม้นี่ก็สั่นอยู่ตลอดเวลา เอาเป็นว่าเดี๋ยวลุงเนี่ยจะ ออกจากป่าแล้วไม่อยู่แล้ว เจอดีเข้าให้แล้วไม่น่าใช่คนแล้วคนนี้ มันจะกลับมาอีกไหมวะ สาเหตุที่มันขึ้นไม่ได้ลุงเนี่ยได้ปักมีด ลงอาคมไว้ เดี๋ยวลุงจะขอกลับก่อน เดี๋ยวมันก่อนที่มันจะตามลุงมา